สปป.ลาววันเดียวนี้เกือบพันคนเลยนะครับ มาดูกันครับว่ารายละเอียดเนี่ยเป็นยังไง ถ้ารู้แล้วจะร้องอ๋อเลยฮะ สบายดี สวัสดีครับ ก็เมื่อวานนี้นะฮะที่สปป.ลาวเนี่ยยังอยู่ที่ สามร้อย กว่าคนฮะยังมี สองร้อย คน สามร้อย กว่าคนนะครับ เรามีความรู้สึกว่าวันนี้ก็น่าจะ สามร้อย หรือ สองร้อย น่าจะลงมาเนาะแต่กลับกลายเป็นว่าวันนี้มาถึง เก้าร้อย กว่าคนเกือบพันคน เกิดอะไรขึ้น เรามาดูในรายละเอียดกันนะครับ มันมีความน่าสนใจอยู่ในแต่ละแขวงแต่ละแขวงครับ ถ้าเกิดว่าพอรู้แล้วเนี่ยเราจะร้องอ๋อทันทีเลยนะฮะแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมอยากจะให้เข้ามาดูที่ของไทยนะครับ เมื่อวานนี้ผมได้บอกไปแล้วนะครับว่าของไทยเนี่ยมันเป็นขาลงครับ แล้วมันก็มีแนวโน้มที่จะเป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะก่อนหน้านี้ของไทยเนี่ยก็จะประมาณแบบ สองหมื่น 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 กว่าสูงสุดถึง สองหมื่นสามพัน กว่านะฮะ แล้วก็มาลงมาถึงที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน แล้ววันนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยสิบเจ็ด คนครับ ก็ยังถือว่ายังรับได้อยู่นะครับ ก็เพราะว่าเราดูจากกราฟของประเทศไทยแล้วเนี่ยมันจะเป็นบนจุดสูงสุดของภูเขาเนี่ยมันอยู่ที่ สองหมื่น สองหมื่น กว่านะครับ แล้วตอนนี้มันเป็นขาลงอยู่นะฮะ ขณะเดียวกันผู้ที่ติดเชื้อแล้วก็รักษาหายนะครับ แล้วก็กลับบ้านไปเนี่ยมีสูงกว่าจำนวนผู้ที่ป่วยนะฮะ ร่วมสะสมกันแล้วถึง สิบห้า วันเต็มๆนะฮะ ติดต่อกันนะ ซึ่งเป็นแนวโน้มที่ดีมากๆครับ นั่นหมายความว่าเตียงสนามเตียงผู้ป่วยในโรงพยาบาลพวกนี้จะว่างมากขึ้นนะครับ ต่างจังหวัดเนี่ยก็จะมีเตียงว่างมากขึ้นนะครับ มันเป็นข่าวสัญญาณที่ดีนะครับ แล้ววันนี้เราก็มาดูข่าวของสปป.ลาวกันนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อวานยัง สามร้อย กว่าคนนะครับ วันนี้ เก้าร้อยห้าสิบสอง คน มันเยอะนะ ตกใจกันเต็มไปหมดเลยอะหน่วยงานเฉพาะกิจเนี่ยได้ออกมาแถลงข่าว ขณะเดียวกันทุกเพจได้ออกมาเรื่อง เก้าร้อยห้าสิบสอง เก้าร้อยห้าสิบสอง ทุกคนตกใจกันหมดเลย เรามาดูกันในรายละเอียดของข่าวนะครับว่า เก้าร้อยห้าสิบสอง เนี่ยมันคืออะไร คือดูทั้งหมดแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยแน่นอนครับก็คือเป็นแรงงานนะครับที่กลับไปที่บ้านนะฮะจากไทยนี่แหละก็ได้กลับกันไปนะฮะแล้วก็มีการสะสมอยู่ตามศูนย์กักบริเวณเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ มันมีผลของการตรวจเชื้อเกิดขึ้นทุกวันนะครับว่าแต่ละวันเนี่ยจะเจอผู้ที่ติดเชื้อนะครับที่เป็นแรงงานที่นำเข้ามาเนี่ยอยู่ค่อนข้างเยอะพอสมควร ถ้ามองกันตรงๆแล้วเนี่ยคำม่วนเนี่ยพบผู้ติดเชื้อที่มาจากคนที่นำเข้ามานะครับ นั่นคือ หนึ่งร้อยสิบสอง คนนะฮะแล้วก็สารวันเนี่ยพบถึง หนึ่งร้อยสิบ คนนะฮะแต่ก็ยังอยู่ในสถานที่กักกันเนี่ยก็ยังเยอะอยู่นะครับ สวรรณเขตครับมีพบผู้ติดเชื้อที่นำเข้ามาถึง แปดสิบ คนครับ แต่เรามาดูกันนะครับว่าสวรรณเขตเนี่ย มีอะไรที่น่าสนใจครับ ก็เพราะว่ามีพบผู้ติดเชื้อของแขวงสะหวันนะเขตเนี่ยถึง หกร้อยสามสิบเอ็ด คนมาได้ยังไง แล้วเป็นแรงงานที่นำเข้ามา แปดสิบ คน แล้วก็ ห้าร้อยสี่สิบสาม คนเนี่ยก็คือพบผู้ติดเชื้อที่อยู่ในคุกนั่นแหละครับ ในคุกในสถานที่กักกันของนักโทษนะฮะ อันนี้เมื่อวานนี้เราเคยบอกไปแล้วครับว่าที่ไทยเองก็เหมือนกันนะครับ พบผู้ติดเชื้อที่อยู่ในคุกเนี่ยนะฮะ เป็นในเรือนจำเนี่ยแหละ แล้วประเทศไทยเองเนี่ยมีอยู่ประมาณ โอ้โห เจ็ด แปด เก้า ที่นะ แล้วก็แต่ละที่เนี่ยก็ลำบากนะฮะ นะจำได้ไหมครับเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยของไทยเนี่ยก็มีผู้ติดเชื้อที่อยู่ในคุกเนี่ยเริ่มจากหลักร้อยนะ แล้วกลายเป็นหลักพัน แล้วมันเลยทำให้สถิติของประเทศไทยเนี่ยนั้นตอนนั้นเนี่ยตกใจมากๆเลยขึ้นหลักหมื่นทันที วิธีการอย่างนี้ผมว่ามันก็น่าจะเกิดกับที่สปป.ลาวเองก็เหมือนกันนะครับ เพราะว่าในวันแรกๆเราจะพบเป็นหลักสิบนะครับ พอวันรุ่งขึ้นอีกวันต่อๆมาพบเป็นหลักร้อย ก็เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนักโทษอยู่ในเรือนจำเนี่ยก็จะต้องอยู่รวมกันนะครับ ก็จะต้องทำกิจกรรมอะไรบางอย่างที่ร่วมๆกัน ทานข้าวอาบน้ำหรือว่าสันทนาการหรือว่าจะต้องอบรมอะไรบางอย่างเนี่ยอยู่ในที่ที่เดียวกัน เพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ครับที่จะค่อนข้างที่จะติดกันค่อนข้างเยอะนะฮะ ถ้ารู้เร็วรู้เยอะกันไว้ก่อนแยกกันไว้ก่อนก็จะควบคุมกันได้ง่ายนะครับ แต่ก็เป็นเพราะว่าโควิดสายพันธุ์ใหม่ๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะรู้ช้าเพราะตัวกว่าจะเจอนะฮะ มันก็เลยทำให้เกิดการระบาดไปพอสมควรแล้วแหละ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ยังยอมรับกันได้นะครับ เพราะว่ามีผู้ติดเชื้อที่อยู่ในสถานที่กักกันร่วม ห้าร้อย กว่าคน ถ้าหักลบกบออกมาแล้วเนี่ยก็ยังพอรับได้อยู่ว่าสปป.ลาวพบผู้ติดเชื้ออยู่สักประมาณ สี่ร้อย ต้นๆ แต่ สี่ร้อย ต้นๆ มันเกิดจากคนตอนนี้แหกกลับบ้านนะฮะ จะเห็นว่าคำม่วน หนึ่งร้อยสิบสอง สารวัน หนึ่งร้อยสิบ นะฮะ จำปาสักอีกค่อนข้างเยอะนะฮะ หลายๆที่รวมกันสะสมก็แน่นอนครับย่อมเป็น สี่ร้อย ต้นๆนะฮะ แต่ถ้าเกิดหักลบอกลงไปเนี่ยมันก็อยู่ประมาณเดิมๆนะคะ คือ สามร้อย กว่า สองร้อย กว่านะฮะ แต่สิ่งที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งก็คือที่นครหลวงเวียงจันทร์ครับ อันนี้เกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยก็คือเราจะเห็นว่านครหลวงเวียงจันทร์พบผู้ติดเชื้อ สิบสอง คน คนหนึ่งมาจากการนำเข้า นำเข้าก็คือจากหนองคายเข้ามานครหลวงเวียงจันทร์นั่นแหละ หนึ่งคนเอง แต่เกิดในชุมชนถึง สิบเอ็ด คน เกิดอะไรขึ้น เอ่อ ตามข่าวของคณะเฉพาะกิจได้ออกมาบอกนะครับ ก็คือว่าเกิดจากการสุมแซวของคนในครอบครัวละ โอ้เขาก็เลยบอกออกมารณรงค์นะครับ ว่าช่วงนี้ขออย่าให้ซุมแซว ซุมแซวก็คือการจัดงานเลี้ยงนะฮะ จะเป็นงานเลี้ยงเล็กๆน้อยๆในครอบครัวในเครือญาติหรืออะไรก็แล้วแต่มาจัดกันกินข้าวกันในคนในหมู่มากเนี่ย มันก็จะเป็นไปได้ที่ทำให้มันเกิดการติดเชื้อและระบาดไปทั่วสมมุติว่าถ้าเกิดว่าคนซุมแซวกันจัดปาร์ตี้กันในครอบครัว สามสี่ คนจะติดก็คือติดกันสี่คนในครอบครัว ถึงจะไม่ซุมแซวก็ติดในครอบครัวถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดซุมแซวคือเชิญเพื่อนมา แล้วมากินข้าวอยู่ที่บ้านด้วย เสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าติดเชื้อเขาก็จะเอากลับไปที่บ้านนั้นๆนะฮะ เหตุการณ์นี้ก็คือเหมือนกันก็คือว่าต่างคนต่างกลับบ้านกันไป แล้วก็ติดกัน แล้วคนคนนั้นก็ไปติดกับคนอื่น สิบเอ็ด คนเนี่ยก็คือจะเป็นสามีนะครับก็ออกมาแล้วว่าเป็นสามีเนี่ยทำงานอยู่บริษัทเป๊ปซี่นะฮะ ก็เป็นสามีอายุ สามสิบเก้า ปีติดกับภรรยาด้วยอายุ สามสิบแปด ปีนะครับเป็นภรรยาแล้วก็เป็นพนักงาน บริษัทหนึ่งละกันแล้วก็ติดกับลูกอายุประมาณ สิบห้า ปีเนี่ยนะครับก็เป็นนักเรียนนะฮะและนักเรียนคนนี้ลูกนะฮะก็อาจจะไปติดกับเพื่อนด้วยนะครับเพราะว่าอีกบ้านหนึ่งนะครับที่เมืองหาดทรายฟองเนี่ยก็จะมีนักเรียนอายุ สิบห้า ปีเหมือนกันที่เป็นนักเรียนผมผมก็เชื่อว่าอาจจะเป็นเพื่อนกันมั้งแล้วก็สามีที่เป็นพนักงานบริษัทเป๊ปซี่เนี่ยก็ไปติดกับเพื่อนด้วยครับก็อยู่อีกบ้านหนึ่งเหมือนกันนั่นคืออยู่ที่เมืองหาดทรายฟองเหมือนกันนะครับที่บ้านห้องแห้วนะฮะผมอาจจะพูดผิดผมขอโทษนะครับ เพราะว่าเพราะว่าชื่อเมืองเนี่ยค่อนข้างอ่านยากพอสมควรถ้าเป็นคำอื่นๆเนี่ยก็จะพออ่านได้เนาะ ก็จะไปติดกับเพื่อนกันนะครับที่เป็นพนักงานเป๊ปซี่เหมือนกันฮะเป็นเพศชายอายุ สามสิบเจ็ด ปีและขณะเดียวกันก็ไปติดกับพนักงานบริษัทเบียร์ลาวนะฮะอายุ สิบสาม ปี คือจริงๆแล้วอาจจะซึมเศร้ากันนะครับใน ในการเป็นเพื่อนกันในการเป็นหมู่กันเนาะแล้วเสร็จเรียบร้อยก็เสร็จเรียบร้อยก็กลับบ้านกันไปพอกลับบ้านกันไปก็เอาไปติดภรรยาติดลูกเหมือนกัน อีกคนนึงอาจจะไปเจอไปติดกับเพื่อนพนักงานเหมือนกันมันก็เลยกลายออกมาตอนนี้เคสนี้นะครับทำให้มีการติดกันถึงสามบ้านด้วยกันนะฮะรวมด้วยกันสิบเอ็ดคนนั่นคือวันแรกเนาะเราไม่รู้เหมือนกันว่าณวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาก็คงจะต้องทำไทม์ไลน์กันผมเห็นไทม์ไลน์ของสปป.ลาวเนี่ยค่อนข้างละเอียดนะทำออกมาแล้วแบบว่า คนคนนั้นไปเจอกับใครคนคนนั้นไปไหนมาเนี่ยค่อนข้างละเอียดแล้วเขาเขียนเป็น number เลยแล้วว่า number คนนี้คือ number สามพัน กว่า number สามพันห้าร้อยหนึ่ง สามพันห้าร้อยสอง ไปเจอกับใครนะฮะค่อนข้างละเอียดพรุ่งนี้เราคงจะได้เห็นกันอีกนะครับว่าคลัสเตอร์อันเนี้ยมันจะระบาดไปได้เยอะหรือเปล่าหรือน้อยลงนะครับแต่อันนี้ทั้งหมดเนี่ยมันก็เห็นมาแล้วว่ามันอยู่ในคลัสเตอร์เดียวนะครับนั่นคือสิบเอ็ดคนนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คงต้องเฝ้าระวังกันอยู่เหมือนกันนะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็นสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าทางด้านของสวรรณเขตนะครับก็มีผู้ติดเชื้อค่อนข้างเยอะเนาะเป็นอันดับหนึ่งของสปป.ลาวเลยนะก็เพราะมีผู้แรงงานที่กลับเข้ามาคนที่ติดเชื้อก็จะเป็นพนักงานที่อยู่ประจำด่านเอ่ยพนักงานที่ อยู่ตามศูนย์กักกันเองก็ดีที่เริ่มติดเชื้อกันนะครับตอนนี้เขาก็เลยระดมกันเลยครับว่า จะ ตะลุมบอลฉีดวัคซีนที่แขวงสวรรณเขตที่เมือง ไกสอนพรหมวิหารก่อนเลยก็ต้องขอขอบคุณข่าวของ Lao Youth Radio นะครับก็ที่ได้ออกข่าวมาอย่างแบบว่ารวดเร็วนะฮะขณะเดียวกันเราก็ เอ่อตามข่าวนี้กับคณะเฉพาะกิจที่เขาออกมาแถลงข่าวนะฮะเอามาประมวลผลร่วมๆกันนะฮะในสิ่งที่เขาปฏิบัตินะครับก็คือการแจ้งการของท่านเจ้านครนะครับ ได้มีการจัดตั้งปฏิบัติตะลุมบอลวัคซีนสักวัคซีนกันที่นครไกรสรพรหมวิหารนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นะครับ นั่นคือเขาว่าตะลุมบอลกันประมาณ สาม วันเลยแหละเพื่อที่จะให้ทั้งหมดนะหกสิบเจ็ด บ้านนะครับของที่เมืองไกรสรพรหมวิหารเนี่ยได้ทำการฉีดวัคซีนกันได้หมดนะครับแล้วก็กลุ่มเป้าหมายเนี่ยก็คือจะเป็นกลุ่มคนที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับสิ่งที่เขาเตรียมไว้สำหรับให้กับ ประชาชนของเขานะครับก็คือวัคซีนของซิโนฟาร์มนะครับสักให้ประชาชนทั่วไปนะครับตั้งแต่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปครับสำหรับจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะครับเขาให้สักให้ผู้ที่มีโรคประจำตัวนะครับผู้ที่มีพยาธิประจำตัวผู้สูงอายุ ผู้ออกจากศูนย์กักกัน สิบสี่ วันก่อนนะครับก็เพราะว่าให้พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยจริงๆแล้วจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเนี่ยก็จะเหมาะกับอีกบุคคลหนึ่งนะครับเพื่อเอาไว้สำหรับบุคคลที่คุณหมอได้เล็งเห็นแล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับแล้วก็การบริการใช้ยุทธศาสตร์ครั้งนี้เพื่อให้มีการอัตราการควบคุมอย่างสูงนะครับแม่นให้ขยายไปถึงโรงหมอถึง สิบเอ็ด แห่งนะครับแล้วก็พยายามที่จะโฆษณาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับมาตรการนี้เพื่อปกป้องเนี่ยให้ผู้คนเนี่ยได้รับรู้กันอย่างทั่วถึงนะฮะเราก็เลยเอาข่าวนี้มากระจายบอกพวกเราทุกคนด้วยนะครับว่า เอาเข้าจริงๆสปป.ลาวนี่เขาก็เร็วนะฮะในขณะเดียวกันทุกภาคส่วนทุกภาคแขวงของเขาเนี่ยก็ระดมกันเหมือนกันผมก็เห็นมาตรการของเขาเนี่ย เกิดอะไรขึ้นมาเจ้าแขวงของแต่ละแขวงเนี่ยก็ประกาศเลยทันทีเลยแหละเร็วมากๆอัตตปือประกาศสารวันประกาศสวรรณเขตประกาศเมืองนั้นประกาศบ้านนี้ประกาศแต่ละแขวงผมมีความรู้สึกว่าเขาทำงานกันอย่างแบบรวดเร็วนะฮะแล้วดูอย่างนี้แล้วเนี่ยเขาก็ ระดมกันเพื่อที่จะให้บ้านเขาเมืองเขานะฮะปลอดภัยในแต่ละเขตในแต่ละแขวงนะฮะอันนี้ก็ขอชื่นชมแล้วกันแล้วก็เอาข่าวนี้มาบอกกันเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดเนี้ยเราจะเห็นว่า เก้าร้อย กว่าคนนะครับแล้วเราลองเข้าไปดูในเนื้อข่าวจริงๆแล้วเนี่ยเอาเข้าจริงๆแล้วมันก็กว่าครึ่งนะอยู่ในคุกนะฮะอยู่ในสถานที่กักกันอยู่ในเรือนจำเพราะฉะนั้นระหว่างทางเนี่ยแล้วก็อีกประมาณครึ่งหนึ่งเนี่ยก็เกิดจากแรงงานที่เข้ามานะส่วนใหญ่แล้วก็ชุมชนเนี่ยก็อยู่ประมาณนึงแต่ทั้งหมดนี้เราไม่ได้บอกออกมาว่าให้เราผ่อนคลายแล้วเราไม่ต้องระวังนะครับจริงๆเราต้องระวังเป็นสองเท่านะครับแต่มันยังโชคดีครับเรายังรู้ว่าที่มาที่ไปของแต่ละคนที่ติดเนี่ยเป็นยังไงไทยเองก็เหมือนกันครับคนเยอะนะครับเยอะกว่าของเราเป็นสิบเท่าถึงเจ็ดสิบล้านคนเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มคลัสเตอร์เนี่ยก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันบางทีไปเจอเอาในกลุ่มใหม่ๆเนี่ย โดยที่ไม่รู้ที่มานี้เราก็งงกันไปเหมือนกันนะครับแต่ก็ยังถือว่าเป็นข่าวดีของเมืองไทยแล้วกันว่าเมืองไทยเนี่ยคุณหมอหลายท่านก็ออกมาบอกแล้วนะนั่นคือขาลงแล้วล่ะแล้วมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆแต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องใช้เวลาคุณหมอบอกว่า อาจจะใช้เวลาเดือนถึงสองเดือนกว่ามันจะลงมาและเบาลง ก็ถ้าเกิดว่าเรามีบทความอะไรดีๆแบบนี้อีก เราจะมาแบ่งปันกันอีกนะครับ กับช่อง ไทยลาว together ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ สู้ๆนะครับทุกคนเอาให้อยู่ครับ